สวัสดีครับ FC ทุกท่านที่เคารพรักนะฮะ คลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึง เรื่อง ที่เราจะไปนอนหน้างาน แล้วก็ช่างพงเป็นห่วงเนาะเรื่องการ ชาวบ้านเขาจะทำของใส่นะครับ ในความคิดของพวกเรานะพวกเราไม่อยากให้มีดราม่าหรือว่ามีปัญหาหรือว่ามี ความขัดแย้งหรือว่าเป็นความสบายใจของทุกฝ่าย นะครับ พวกผมเนี่ย กับพี่บ่าวเทโซแล้วก็พี่เอกกี้นะตัดสินใจแล้วว่าจะไปนอน ที่บ้านของพี่ชายแม่มาต่อยซึ่งอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันห่างกันนิดเดียวนะ FC ห่างกันนิดเดียวนะครับเดี๋ยวก็เดินเดินไปเอาก็ได้ขับรถไปนะฮะ มันก็จะดีหน่อยมันอยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละ ในหมู่บ้านนั้นก็มีพี่ชายของแม่มาต่อยแล้วก็ มีน้องชายของแม่มาต่อยที่ได้เมียอยู่ตรงนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปนอนที่บ้านญาติๆของแม่มาต่อยนะฮะ ซึ่ง ช่างพงเป็นห่วงเรื่องของการเราไปนอนถ้าเกิดไปนอนหน้างานเนี่ยกลัวเขาจะทำของทำอะไรใส่ นะอันนี้ขอแบบขอพูดนิดนึงว่า ในส่วนตัวของผมเนาะผมก็เป็นคนโซ่เหมือนกันนะฮะผมก็บ้านผมก็เป็นคนโซ่พูดภาษาเดียวกันกับที่บ้านหมู่บ้านนั้นแหละนะครับพูดภาษาเดียวกัน นะพูดไม่เหมือนกันแค่คำว่ากินข้าวแค่นั้นเอง นะครับกินข้าวแค่นี้ที่ไม่เหมือนกันนอกนั้นก็พูดเหมือนกันหมดเลย นะครับก็ ในฐานะที่ ผมก็เป็นคนโซ่เนาะ นะ เราอย่าไปมองเขาว่าเขาจะไม่ดีทำของใส่เรานะ ให้มองในแง่ดีนะ ผมดูแล้วเขาชาวบ้านเขาก็เป็นคนซื่อๆนะ FC การทำของใส่บางคนนี่อาจจะไม่เข้าใจเนาะว่ามันทำใส่ยังไง อย่างเช่น อันนี้ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะว่าเขาทำของใส่ยังไงนะ ผมจำมาในทีวีนะ FC เขาน่าจะแบบเสกหนังควายเข้าท้องอะไรอย่างงี้ แล้วก็ทำของใส่ แบบประเภทแบบ ใส่คาถาอะไรประมาณนี้นะครับเป่าคาถาใส่ทำให้เรา ไปรักหรือไปหลง อะไรประมาณนี้ นะครับ น่าจะประมาณนี้นะทำของใส่แต่ผมก็ไม่เคยเห็นใน FC นะครับ แต่ผมสำหรับผมนะความคิดของผมเนี่ยน่าจะไม่มีแล้วเนาะยุคนี้สมัยนี้น่าจะไม่มีการแบบทำของใส่ นะยุคนี้สมัยนี้แทบจะไม่มีแล้วล่ะนะครับเพราะว่ามันเป็นรุ่นใหม่แล้วเนาะมันน่าจะ ไม่ค่อยมีเรื่องพวกนี้แล้วล่ะนะ FC นะครับ ก็ เพื่อความสบายใจแต่สำหรับผมนะผมขอ แก้ข่าวนิดนึงว่า ชาวบ้านเขาไม่มีทางคิดร้ายกับเราหรอกนะครับชาวบ้านเราไปดีหนึ่งนะเราไปดีเราไปสร้างบ้านเราไปมอบโอกาสและอีกอย่างก็ เรามาตามคำเชิญนะเรามาตามคำเชิญของ ผู้ใหญ่บ้านที่ขอความช่วยเหลือมาให้ช่วยครอบครัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่เราจะ ไป การที่เราไปนอนหน้างานหรือว่าการที่เราจะนอนในหมู่บ้านเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเรามาตามคำเชิญนะของผู้ใหญ่บ้านหมู่นี้นะ FC นะแล้วก็ เพื่อความสบายใจจริงๆเราก็ไปนอนที่ ซึ่งตอนแรกเราก็คุยกันแล้วล่ะว่า เราจะไปนอนหน้างานแต่ว่าช่างพงบอกว่ากลัวเขาทำของทำอะไรใส่ทำของไม่ดีใส่ นะครับ แต่เพื่อความสบายใจเราก็เลยคุยกัน แล้วนะว่าจะไปนอนที่บ้านญาติของแม่มาต่อยละกันเพราะว่าก็อยู่ห่างจากหน้างาน ไม่กี่เมตร ไม่ อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะครับแล้วก็โอเคหน่อย เพราะว่าผมเนี่ยอยากจะ save ค่าน้ำมันนะฮะผมอยากจะ save ค่าน้ำมันแล้วก็ save เวลาในการเดินทาง นะครับเรื่องของเรื่องแต่พวกเรา3คนเนี่ยจะไม่มีปัญหาเรื่องการกินข้าว เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมเนี่ยเตรียมหม้อหุงข้าวไป แล้วก็กับข้าว นะครับกับข้าวเนี่ย พวกผมก็ เอาเงินส่วนหนึ่งนะเอาเงินส่วนหนึ่งกับแม่มาต่อยนะ เอาเงินมา 1,500 เพื่อที่จะเตรียมเป็นเงินค่ากับข้าวที่เป็นค่ากับข้าวรวมผมเอากับแม่มาต่อยมา 1,500 แล้วผมว่าวางแผนว่าจะ ซื้อพวกอาหารสำเร็จมากินในช่วงเช้ากับช่วงเย็น ซึ่งตอนนั้นเรายังไม่ได้คุยกันว่า พวกผมจะนอนหน้างานช่างพงก็จะกลับไปนอนบ้านนะแต่ว่า กลัวมีดราม่าอะไรต่างๆเราก็เลยตัดสินใจไปนอนที่บ้านช่างพง เลยแล้วกันนะตอนแรกแล้วก็เลยกลับมารอบนี้เราขอนอนหน้างาน แต่ว่ากลัวมีของมีอะไรเราก็เลยอ่ะไปนอนบ้านญาติช่างพงก็ได้ช่างพงก็จะได้ไปนอนด้วย นะครับเพราะว่า ช่างพงกลัวเนาะ นะครับ กลัวว่าพวกเราจะก็หวังดีแหละหวังดีกับทีมของพวกเรานะกลัวนะครับ พวกเราก็เลย อ่ะโอเคนะครับไปนอน ไปนอนนั่ง ไปนอนบ้านญาติช่างพงนะฮะ ก็จบ เนาะ เพราะฉะนั้น ไอ้เรื่องทำของทำอะไรใส่เนี่ยผมคิดว่าชาวบ้านเขาไม่มีใครคิดร้ายกับเราหรอก เพราะเราก็ไม่ได้ไปคิดร้ายกับชาวบ้านชาวบ้านเขาก็ไม่คิดร้ายกับเราหรอกนะครับ แต่ว่าเพื่อความสบายใจเราไปนอนที่บ้านญาตินั่นแหละถูกแล้วนะ FC นะครับ เห็น ยายละบอกว่าถ้าเกิดไปนอนหน้างานยายละไม่มานอนด้วยแต่ถ้านอนบ้านญาติของช่างพงยายละไปก็เพื่อความสบายใจเราคุยกันแต่แรกแล้วว่าเราจะไปนอนที่บ้านญาติของช่างพงเห็นช่างพงทำคลิปออกมาอีกผมก็เลยอ่ะโอเคอธิบายให้ FC เข้าใจหน่อยพวกเราไม่ได้ดื้อนะฮะ พวกเราไม่ได้ดื้อนะครับ FC พวกผมเนี่ยกลุ่ม สามช่องเนี่ยพวกเราไม่ได้ดื้อนะครับ แล้วก็ทำตามที่ช่างพงแนะนำนั่นแหละนะครับไปนอนที่บ้านญาตินะครับ เราเข้าใจอยู่ว่ามันอาจจะมีของอาจจะมีอะไรนะเพื่อความสบายใจแต่ผมคิดว่ามันไม่มีใครมาคิดร้ายกับเราหรอกนะครับ ไม่มีหรอกนะ FC เพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นน่ะ คุณยายที่เราไปดูวันนั้นก็แกก็น่ารักแล้วก็เป็นกันเองนะฮะ น่ารักเป็นกันเองนะครับ เนาะแล้วก็เป็นมิตรนะฮะดูชาวบ้านแล้วก็ไม่มีพิษสงอะไรหรอกใน FC เขาก็เป็นคนน่ารักนะครับเป็นกันเองเนี่ยเพราะว่าเป็นคนโซ่เหมือนกันกับเรา นะครับเป็นโซ่อันเดียวกันเลยนะ FC นะครับพูดภาษาเดียวกันกับผมนี่เลยแหละนะครับเป็นโซ่เหมือนกันนะครับถ้าจะมีการทำของทำอะไรใส่บ้านผมก็คงจะมีไปแล้วแต่ว่ามันเหมือนกัน ไม่มีอะไรหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นนะ ชาวบ้านเขาไม่ได้คิดร้ายกับเราหรอกผมเชื่อว่าอย่างนั้นใน FC นะครับเราไปดีนะครับเราไปดีนะครับ เนาะ เราไปดีแล้วก็ ไม่น่าจะมีอะไร นะครับที่มันไม่ดีกับเรา นะครับเพราะเรามีแต่หวังดีเราไปมีแต่หวังดีนะครับผมเห็นชาวบ้าน แถวนั้นเขาไม่มีแกลลอนน้ำผมเนี่ยสงสารผมก็ซื้อให้นะ ซื้อให้ นะครับให้ซื้อให้คุณยายเนาะ นะครับในใจอยากจะซื้อเยอะๆอยู่แต่เราก็ไม่ได้มีเงินทุนอะไรนะ FC ในใจผมอยากจะซื้อแกลลอนไปแจกทุกหลังเลยนะ แกลลอนน้ำนะ FC นะแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีเงินทุนอะไรมากมายรอบก่อนผมก็เอาเงินไปแค่ 1,500 เองนะ FC นะครับส่วนพี่บ่าวเทโซก็เอาเงินไป 1,000 ส่วน พี่เอกเอาเงินไป300นะเราก็มีเงินทุนเท่านี้นะไปแต่ละรอบ นะนี่คือสาเหตุที่เราไม่สามารถเที่ยวไปบ้านช่างพงเที่ยวไปเที่ยวมาได้ นะเพราะว่าในเรื่องของค่าน้ำมันเรื่องของอะไรด้วยนะเรื่องของเวลา นะครับอยากตื่นขึ้นมาแล้วก็กินข้าวแล้วก็ไม่ต้องไปไหนก็คือทำงานได้เลยนะครับ อยากให้ทุกคนเข้าใจนะ FC ตามนั้นแหละนะสรุปเราก็นอนหลังนั้นแหละ เราไม่ได้อะไรเยอะหรอกใน FC นอนตรงไหนก็ตรงนั้นแหละ แล้วแต่ความเห็นของเพื่อนๆนะฮะตามความเหมาะสมนะครับ นะแล้วก็ย้ำว่า ผมไม่คิดว่าชาวบ้านเขาจะมาคิดร้ายกับเรานะชาวบ้านที่นั่นน่ารักแล้วก็เป็นกันเองมากนะฮะ ก็ฝากคลิปนะฮะเอาไว้ เท่านี้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ